ที่มือแม่นี่ต้อง
พูดน้อยรอเรือชัดอักขระชัด
หนักไหมแม่หนักไหมแม่
เออ
ไม่นะ
อยากได้งูสักหนึ่ง
เพราะว่าเพราะว่ามือแข็งแรง
อ๋อแสดงว่าใส่ได้อีก
เออ
ใช่อุ๊ยใส่เยอะไม่ดีค่ะลูก
ทำไมล่ะแม่
อ่า
ไม่เอามันเยอะไปอันตราย
ใช่นะเกษมราษฎร์อ่ะ
อ่ะไปแล้วนะทุกคน
อ่ะไปแล้วนะ
เออ
<coughs> เอายัง
ธุรกิจอันตราย
อ่ะแม่ค่ะมาช่วยงานโรงพยาบาลลูกเขยใช่ไหมคะวันนี้แม่
ใช่ไหม
ใช่ไหมเออ
ค่ะ
เป็นไงบ้างคะลูกเขยเชิญมาหรือว่ายังไงคะแม่
เออ
ก็เออเป็นทีมของ คุณอ้ำค่ะ
อ่า
ค่ะ
เรื่องเรื่องสุขภาพเพราะว่าแม่ก็มาแนวของสุขภาพไงคะวันนี้มาแนวสุขภาพนะคะ
อ๋อ อ๋อ
ค่ะ
เป็นคนละส่วนกัน
นึกนึกว่ามาช่วยงานลูกเขยค่ะแม่
ก็มาช่วยด้วยเนี่ยช่วยด้วยเพราะว่าก็บอกแล้วว่าถ้าดูแลสุขภาพไม่ดี
เออ
อืม
หรือบกพร่องหรือว่ามีอันตรายก็เชิญที่เกษมราษฎร์ได้
แล้วงานวันนี้รับค่าตัวไหมคะ
อะไรนะคะ
รับค่าตัวไหมคะ
รับค่าตัวไหมคะงานวันนี้
ถ้าโรงพยาบาลลูกเขยไม่รับค่าตัว
เออ
แต่อันนี้นิดหน่อย
อ๋อ
อ๋อโอเค
ปกติแม่ก็ช่วยงานพีทตลอดอยู่แล้วใช่ไหมแม่เวลามีงานโรงพยาบาล
ก็มีงานก็ช่วยค่ะช่วย เพราะว่า ก็ยินดีช่วยค่ะ
ยินดีช่วยแบบไม่มีค่าตัว
ไม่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 ต้องมีค่าตัวค่ะ
อันนี้แม่แม่พูดจริงๆใช่ไหมเวลาถ้าแบบเป็นงานของเกษมราช
ถ้าเป็นถ้าเป็นของพีทเออ
ไม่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 ค่ะไม่มีค่าตัวไม่เอา
ไม่เอาเลย เอ อแล้วแล้วคุณพีทเขาจะมีให้แบบเล็กๆน้อยๆเป็นน้ำใจอย่างนี้ไหมแม่
ของขวัญอย่างอื่นอ่ะแม่
ก็เอ่อพีทเขาก็ให้วันเทศกาล
ให้
อ่าตรุษจีนตรุษจีนที่ผ่านมาตรุษจีนแตะเอีย
อะไร ไม่บอก
ซองหนักไหมแม่
อ๋อ เอาใหม่สิแม่อะไรนะ
ไม่ไม่ เอาไปสิเอ
ไม่บอก
อ๋อ
อเป็นแหวนเหรอแม่เป็นแหวนเหรอ
อุ๊ยไม่บอก
อ๋อ
เป็นแหวนหรือเป็นงูที่แขนแม่
ไม่รู้
แสดงว่าลูกเขยก็คือมีอะไรมาของขวัญมาให้ตลอดเรื่อยๆอยู่แล้วใช่ไหมคะ
เออ
เขาก็เป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลาย แล้วก็เป็นคนน่ารักอย่างอย่างที่สื่อเห็น
ค่ะ
แล้วพีทก็เป็นคนที่เขาเป็นตัวตนที่แบบน่ารักอ่ะน่ารัก
อ่า
เขาบอกว่าคุณพีนี่คือสายเปย์ก็คือตัวจริงนะแม่เนาะ
ก็สายเปย์เพราะว่าเขาเขาอยากให้ทุกคนแบบมีความสุขเนาะคนเราจริงๆแล้วก็ เวลาที่เรามีอะไรพอที่จะแบบ
ค่ะ
แบ่งปัน
ให้ให้คนแบ่งปันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็คนจะรักเรา
อ่า
ความรักมันมีหลายอย่าง
อ่า
แม่เห็นล่าสุด แก้มบุ๋มพูดถึงเรื่องลูกว่าแบบเหมือนไปเปรยว่าแบบความมีอยากมีลูกลดลงนิดนึง
เออคุณแม่ว่าไง
แม่พอจะทราบไหมคะ
ก็ อืม
อ่ะ
เขาน่าจะมีอ่ะเพราะเขาก็กังวลใช่ไหมเพราะ
อ่าเขาน่าจะมี
อ่า
ว่าคนที่อยากทำงานคนที่แบบทุกวันทำงานเขาต้องคิดว่าเวลาที่เขาเอ่อมีลูกเขาจะหยุดทำงานเพราะว่าบ้านแม่ก็คือเน้นเรื่องทำงานมากที่สุด
ค่ะ อืม
อ๋อ
แล้วล่าสุดที่บอกว่าบุ๋มเคยพูดว่าถ้ามีร้อยล้านในบัญชีก็พร้อมเปิดอู่เลย ล่าสุดได้ไปเช็คได้ไปเช็คยอดเงินหรือยังแม่
หรือว่าเกินแล้ว
แก้มบุ๋มเขาชอบพูดเล่นน่ะแล้วมันเป็นคอนเทนต์ใช่ไหมที่
อ่า
ใช่
ว่าแบบแบบพูดแต่ว่าเรื่องส่วนตัวไม่รู้
อืม เออ
นึกว่าแม่แอบรู้ว่าเขามีถึงแล้ว
ไม่เอาแต่เวลาที่เรามีลูกอ่ะเวลาเล็กๆอะบอกทุกคนเลยนะเวลาลูกเราเล็กๆกอดเราให้ติดอก
เออ เออ
เออ
กอดไว้เลยอยากทำอะไรเนี่ยทำให้ลูกเวลาที่ลูกมีครอบครัวต้องเป็นตัวของเขาเหมือนเราอะพ่อแม่รักเรามากแต่วันหนึ่งอะเราเดินทางออกมาเพื่อมาใช้ชีวิต เหมือนกันทุกอย่างเลยทุกวันนี้ลูกไม่ได้อยู่ในบ้านเลยสักคนหนึ่งและมันเป็นอะไรที่แบบว่าเขาเรียกว่าไงนะ ย้อนไปเหมือนเราก็เลยบอกว่าการมีครอบครัว เราใช้ความรักในหัวใจมีอะไรปรึกษาแม่แต่ห้ามไปจุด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 
แสดงว่าเราก็ไม่ได้กดดัน
แสดงว่า
ไม่เลี้ยงลูกแบบให้คิดเองแล้วก็ให้ให้ทำอะไรเองแล้วก็ให้มีความสุข
แล้วส่วนเรื่องที่บอกว่าถ้าได้มีเงินถึงร้อยล้านแล้วก็จะมีลูกอ่ะอันนี้คือสรุปว่าแก้มบุ๋มพูดเล่นใช่ไหมแม่
เขาก็เป็นคนพูดอย่างนั้นน่ะแล้วเขาเป็นคนแบบว่าเหมือนเหมือนเหมือนแหย่เหมือนอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนจริงๆในโลกใบนี้มีคอนเทนต์เนาะทุกอย่างตอนนี้ก็จะเอาตัวรอดกันยังไงในการที่จะพลิกแพลงคอนเทนต์
อ่า
แล้วก็ตัวแม่ก็เหมือนกันก็ต้องทำยังไงให้คนติด
อ่า อ่ะ
ส่วนแม่ก็คือยังใช้แนวเดิม อายุเป็นเพียงตัวเลข
คือ
เอาความแข็งแรงและณวันนี้ก็เป็นวันที่แบบตั้งแต่ปีใหม่ก็เป็นวันเริ่มงานมา เยอะ
อ่าแล้วอย่างอย่างเอออย่างฝ่ายเราอย่างโอเคแล้วฝ่ายพ่อแม่พี่พีทเขาหลายๆคน
ก็
อยากอุ้มหลานไหมเขาอยากอุ้มหลานไหมแม่
ก็มองว่าเอออยากอุ้มหลานต้องมีทายาทสืบต่อนะกิจการเขาเยอะ
ก็ก็ที่จริงแม่น่ะเป็นคนที่แบบเวลารักรักหมดหัวใจเวลาสร้างอะไรต้องสร้างให้เขาไปรอดแล้วเราไม่รู้อนาคตแต่ที่บ้านของน้องพีทอ่ะ คุณพ่อคุณแม่ทำถูกแล้วและตอนนี้แม่ก็คิดว่าบุ๋มตอนแรกแม่ก็ไม่อยากมีลูกเพราะว่าแม่รักยายแม่รักตาแม่ต้องมีภาระเพราะว่าเราไม่ได้เกิดมาพร้อมพ่อแม่ยากจนที่ต่างจังหวัดแต่ตอนนี้หนูไม่ต้องดูแม่และหนูก็ก็ทำงานได้หนูมีลูกเยอะๆได้ไม่เป็นไร จริงเพราะตอนนี้ตอนนี้แม่รู้เลยว่าจริงๆเลี้ยงลูกมาสองคน เลี้ยงลูกมาสองคนคิดว่าเราสร้างบ้านไว้เพื่ออะไรเพื่อเพื่อให้ลูกมาอยู่
อ่า
แต่ณวันนี้เนี่ยลูกกลับทำงานได้แล้วลูกมีอนาคตที่ที่มากกว่าเรา
อ่า
ไม่มีใครอยู่บ้านเลย
อืม
แม่ก็รอเลี้ยงหลานใช่ไหมตอนเนี้ยรออุ้มหลานเลยใช่ไหมคะ
ก็ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงฟื้นฟูแก้ไข ไม่เที่ยวดูแลสุขภาพเพราะว่าบางทีน่ะคลินิกเขาฉีดสเต็มเซลล์ฉีดแนทให้เรามันต้องการพักผ่อนอย่างมาวันนี้เรารู้เลยครั้งแรกที่เราอ่ะมาเข้าวิชาการคุยกับแพทย์เราไม่ได้ไม่ไม่ได้ศึกษาเรื่องแพทย์คือทฤษฎีใช่ไหมคะแม่ลีคือเป็นคนที่ปฏิบัติในการที่ดูแลตัวเองแล้ววันนี้ก็รู้เลยว่าการที่เราอะจะยืนยาวและแข็งแรงคือการนอนหลับ
อ่าเตรียมแล้ว อ่า
แล้วหาตัวช่วย จริง
แสดงว่าตอนนี้คือเลิกเที่ยวแล้ว
อันนี้คือเตรียมตัว
งดเที่ยวร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่เที่ยว
เพื่อรออุ้มหลาน
แล้วก็ก็รอลุ่มอุ้มหลานก็ได้นะเพราะว่าร่างกายแข็งแรงอุ้มได้ทีสองคนนะ
อ๋อ อ๋อเฮ้ยหรือจะมาทีเดียวสองคน
สองคนได้เลย
แฝดแฝดเลยไหมแม่
เหรอ
เพราะไม่ใช่ค่ะ อุ้มสองคนได้เพราะว่ายายเอ่อยายแข็งแรงนะคะ
อ๋อ
ต้องเป็นแฝดไหมล่ะแม่ต้องเป็นแฝด
อยากให้แก้มบุ๋มมีแฝดไปเลยไหมแม่
อยากให้มีแฝดหญิงแฝดชาย เพราะว่าจะได้แบบคู่กัน
อ๋อสองคู่เลยเหรอคะแฝดหญิงแฝดชายหรือแฝดหญิงชาย
อ๋อ
อยากให้เขามีผู้หญิงผู้ชายแต่เรา
อ๋อ
อ๋อ
ไม่รู้นะ เพราะว่าจริงๆแล้วว่ามนุษย์อะ สร้างยาก
เออ
ในร่างกายสร้างยากแต่ว่าแล้วแต่ที่เขาจะ
อืม
มีมา
อย่างตัวเขาเองมีวางแผนไว้ไหมคุณแม่
แก้มบุ๋มเป็นคน
ว่าจะปีไหน
เออ
แก้มบุ๋มเป็นคนรับผิดชอบ แก้มบุ๋มเป็นคนที่ทำอะไรแล้วต้องทำให้ดีที่สุด แล้วก็มีสัจจะ การวางแผนหรือไม่วางแผนเนี่ย เขาดำเนินได้ทุกวินาที
อ่
เขาน่าจะวางแผน
ใช่ เพราะว่าเขาเป็นคนที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ
า
วางแผนชีวิต
อืม
แล้วก็วางแผนอาชีพ แล้วก็วางแผนความคิดอะไรหลาย ๆ อย่างที่ที่จะต้องเอามาใช้ในในชีวิตประจำวัน
แล้วแม่ไปสืบรู้แผนชีวิตลูกสาวหรือยัง
แผนชีวิตก็ เขาก็สองคนต้องปรึกษากันตอนนี้แม่เนี่ยก็แค่ฟัง
เออ อ๋อ
ฟัง
เออ
อ๋อแสดงว่าทุกอย่างแล้วแต่ลูกได้เลย
แล้ว
จริงๆเราเลี้ยงมาก็ทุกวันนี้ก็บอกเลยว่าแล้วแต่ลูก ลูกอยากทำอะไร ลูกอยากมีลูก ลูกอยากทำอะไร ลูกคิดเองเลยว่าทำหรือไม่ทำ
เป็นห่วงไหมตอนนี้ไม่ห่วงหรือว่าไม่ห่วงอะไรแล้ว
เป็นห่วงแค่สุขภาพเนาะไม่อยากให้แบบแบบอดนอน เพราะเราอะพยายามทำตัวอย่างว่าแม่นอนเยอะ
อืม
แล้วแม่ก็แข็งแรง พยายามบอก เพราะจริงๆแล้วคนเราอะความคิดเขาอะเขาเราว่าไม่ได้ แต่ตัวเราอะเวลาเราจะสั่งใคร เวลาเราจะสอนใคร แม้กระทั่งลูกเรา เราต้องเอาเป็นตัวอย่าง แต่วันนี้เราไม่มีร่างกายที่แข็งแรง ยังนอนอยู่บ้านยังไม่ทำอะไรเลย แล้วก็ยังขอโน่นขอนี่กับกับลูกอะไรอย่างเงี้ย เราไม่มีสิทธิ์เลย ตอนนี้ก็ออกมาพยายามทำงาน แล้วก็ดูแลร่างกายเพื่ออวดลูก
อ่า
แล้ว ห่วงที่สุดคือร่างกายทั้งคู่
อ่า
โอเคขอบคุณค่ะแม่ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณแม่ลี
แม่มอง
ปีนี้อายุเท่าไหร่นะแม่ลี
ปีนี้ก็หกสิบ
เออ
เอ๊ะเหมือนสิบหกเลยค่ะ
อุ๊ย
อุ้ย
แม่มองตรงนะคะ
ค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ
อ่ะแม่ลียืนสวยๆก่อนยืนสวยๆก่อน เออใครโอเค บุ่มไปเลยเหรอลูก
อะไรนะ
กำลังคิดว่าถ้าไม่รีอุ้มหลานสองคน
ตึ้งเลย
อือหือ
เครื่องน้องอยู่มันก็เด้งออกไปเลยไม่เอา
อันไหนลูก
แม่มองขวาหน่อยนะคะ
ไม่หมายถึง
แม่ถอยหลัง
ไอ้น้องมันไลฟ์อยู่
หนึ่งสองแม่ขออีกทีนะคะ
เครื่องมันก็ร้อนเลย
อ้าว
เด้งออกไปเลย
นี่ขนาดใน outdoor เขาเรียกอะไรนะใน
แม่มองขวาหน่อยนะแม่นะหนึ่งสองโอเค
ในห้อง
ไม่ได้กล้องนี้ต่อ
นี่ถ้าเอา
ขอแนวนอนด้วย
อะไรข้างนอกอ่ะ
อ่าเออ
แต่พอ